เพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานเนี่ย มีอยู่นะไม่มีเสื่อมไปไม่มีล้าสมัย ถ้าใครทำถูกมีความเพียรและทำถูกหลักวิชาแล้วเนี่ย จะต้องบรรลุ มรรคผลนิพพานอย่างแน่นอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน เคยกล่าวเอาไว้ว่า อย่างเร็วก็7 วัน อย่างกลาง7 เดือนอย่างช้า7 ปีหมายความว่าตั้งใจเอาไว้จริงๆนะจริงๆจังๆกันแล้วก็ต้องบรรลุมรรคผลนิพพานอย่างแน่ๆและยิ่งท่านมาตอกย้ำซ้ำเดิมว่าเป็นอากาลิโก ไม่เกี่ยวกับยุคสมัยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนี่ยไม่จำกัดกาลเวลาถูกหลักวิชาและมีความเพียรต้องก็ถึง แม้พระองค์จะยืนยันอย่างนี้แต่ว่าพอหลังพุทธปรินิพพานไปแล้วเนี่ยมันย่อหย่อนกันนะไม่ได้เอาจริงเอาจังกัน ไม่ได้ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง พระรัตนตรัย เกี่ยวกับเรื่องการศึกษา เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเป็นต้น